สวัสดีครับหยุดแล้วต้องเที่ยวมาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้มาเที่ยวนะ พอดีมาห้างแถวบ้านแล้วก็ เขามีบริจาคเลือดอะผมไม่เคยบริจาคเลือดเดี๋ยวไปลองดูว่า เราจะสามารถบริจาคเลือดได้ไหมนะฮะ อยากบริจาคเลือดดูเกิดมา 37 ปีแล้วยังไม่เคยบริจาคเลือดเลย ไปบริจาคเลือดกันดีกว่า เรากินอิ่มนอนหลับมาแล้วนะฮะ ไปอยากลองอยากลอง เรากำลังจะบริจาคเลือดนะครับ นี่ครับแขนผมฮะ สรุปเราได้บริจาคเลือดแล้วนะครับ เย่15 นาที ผมโดนแล้ว1 เข็มนะ ใครกลัวก็ตามนั้นแหละ เลือดเขาให้ เรียบร้อยอีก15 นาทีเจอกัน มาแล้วฮะ แป๊บเดียวเองอ่ะมันไม่ถึง10ถึง15 นาทีด้วยมันก็เลือดก็ บริจาคไปแล้ว1 ถุงนะ นี่ได้เข็มแรกมาด้วยนะเฮ้ยไหนเข็มแรกของเรา เข็มแรกของผมนะครับ มีความภูมิใจนะ ก็โอเคอย่างน้อยก็เบาตัวไปหน่อยนึง แล้วก็ใครที่ไม่เคยบริจาค เลือดนะครับก็แนะนำลอง มาบริจาคเลือดกัน มันก็ดีนะไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ว่ายาก็ต้องกินเรื่อยๆนะ เขามีให้ยามากินทุกวันด้วยเป็นธาตุเหล็กนะครับแล้วก็ขนม นิดๆหน่อยๆ ไปหา ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็ ไปเปลี่ยนหน้าจอก่อนนะครับเพราะว่ากระจกหน้าจอแตกนะครับไปเจอกันวันหลังจุ๊บๆโอเคนะครับตะกี้ผมลืมแจ้งไปว่า ก่อนบริจาคเลือดเขาก็มีถามข้อมูลนู่นนี่นั่นนั่นแหละก็มีกรุ๊ปเลือดอันนี้ก็ต้องตรวจเอาก็คือนิ้วนี้ที่โดนนะครับแล้วก็ มีอะไรวัดความดัน นอนพอหรือเปล่ากินเหล้ามาก่อนหน้านี้หรือเปล่า6 ชั่วโมงหรือวันหนึ่งกินหรือเปล่า แล้วก็มีถามเรื่องเพศสภาพด้วยนะครับมีถามเรื่อง เพศสัมพันธ์ด้วยประมาณนี้นะ ก็เป็นข้อมูลที่ต้อง ให้ความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยนะครับก็ ใครที่จะไปบริจาคหรือยังไม่เคยนะครับก็ลองดูนะฮะแล้วก็อันนี้ได้ยามา ยาสร้าง ยาเม็ดเลือดอะรับประทานครั้งละ1 เม็ดวันละ1 ครั้งหลังอาหารนะให้มา50 เม็ดนะ ก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับเพื่อเสริมธาตุเหล็กในร่างกายนะ โอเค ประมาณนี้ตอนนี้ก็นั่งหาอะไรกินแล้วนะครับค่อยว่ากัน